ฉันได้กลิ่น วายๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ นี่ชื่อเดือนครับ แฟนผมเองครับ
จริงเหรอ ไม่ใช่คู่มโนแบบเมฆบอสใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเจอคู่เรียว อุ๊ยเรา คบกันนานหรือยังอ่ะ
ยังอ่ะพี่ ผมคบกันได้แป๊บเดียวเอง
แล้ว มึงกินไปนิดเดียวมึงเมาอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ กินแค่แก้ด้วยความเป็นห่วงเหรอ
เพิ่งคบกันได้ไม่นานแสดงว่า ยังซิงสินะ ใช่ไหม
พี่พูดแบบเนี้ย ดูถูกผมเหรอ งั้นเจ๊ดูนี่
เฮ้ย มึงจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
อย่าหยุด ทำให้สุด เจ๊อยากดูอ่ะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ตื่นโห อย่าเพิ่งหลับดิอะไรวะเนี่ย